ไม่เรียกไม่รอเลย ไปโอเค
อ๋อ ต้องสลับกัน <laughs>
<laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดี เป่าผมอยู่ สวัสดีครับพอแล้วสวัสดีพอแล้วนี่เดี๋ยวเตรียมตัวนะฮะจะออกไปข้างนอกไปกินข้าวครับนี่กี่โมงแล้วเนี่ย นี่ 2:45แล้วฮะเดี๋ยวต้องออกไป รับแล้วก็ต้องไปที่ร้านเนี่ยผมนัดประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปคุยกันสนทนาเสวนานะฮะกันต่อบนรถนะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะสายนะฮะ ไป มาตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมอยู่บนรถแล้วนะครับกำลังเดินทางนะครับไม่ต้องรีบแล้วเพราะว่าอยู่บนรถแล้วชิวๆได้ไม่รีบไม่รีบไปถึงค่อยโดนด่าเอาว่ามาสาย โอ้ย กล้องก็ต้องถือเดี๋ยวก่อนนะ รถเข้าโค้งเอียงตามโค้งโดมินิกโทเนโต อีกโค้ง อีกโค้งไม่ได้เข้าเรื่องสักทีเอาโค้งก่อนโค้ง <laughs> โอเคมาพร้อม อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ที่หัวคลิปนะครับว่าเดี๋ยวจะไปทานอาหารกันนะครับซึ่งจากคลิปก่อนๆนะครับได้เห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับว่าให้ชวนนะฮะคุณแพรวานิชาพัฒน์นะครับไปถ่ายคลิปด้วยกันทำตามคำขอครับก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางนะครับไป รับคุณแพรวาอยู่นะครับตอนนี้รถก็ค่อนข้างจะติดพอสมควรเพราะว่าจะ4 โมงแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนจะบอกทำไมใครเขาอยากจะรู้รถค่อนข้างจะ ชุกชุมนะฮะวนมาทำไมพูดเรื่องเดิมทำไมซ้ำๆไม่เป็นไรอยู่บนทางด่วนวนอีกแล้วนะฮะรถติดเอาวนอีกวนเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรเสียเวลามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาอีกที ครับและตอนนี้นะฮะมาถึงแล้วครับหน้าบ้านของคุณแพรวานะครับเดี๋ยวต้องโทรไปตามก่อน ฮัลโหล ได้ผมเสร็จยัง โอเคทำอะไรอยู่ครับ ปัดขนตาโอเคอยู่ข้างล่างนะครับ ได้ผมเสร็จแล้วฮะกำลังปัดขนตาอยู่นะฮะเมาส์นิดนึงเมาส์นิดนึงเมื่อก่อนช่วงก่อนที่นี่แอร์เข้าไปในกล้องมันเนี่ยก่อนที่พี่เขาจะตัดผมนะฮะไดผมทีนึงนะครับรอไปแบบ3 วันน่ะกว่าจะเสร็จอ่ะผมยาวมากไดผมช้ามาก3 วันไม่ได้นอนนั่งไดผมอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะตัดผมแล้วนะครับผมสั้นประมาณนี้ใช้เวลาไดผมประมาณ15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตัวผมนะครับไดผม2 นาทีผมร่วงหมดเลยไม่ใช่ ออกมาแล้วครับ ชุดประทานอาหาร สวัสดี
สวัสดี
<laughs> เขาไปฝั่งกันโน้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis Enemy
เดี๋ยวมีอะไรวะ
ศัตรูไง ไปเลย
ฝากถือกล้องก่อนแป๊บนึงได้ปะ
อ๋อลืมอัด
อัดแล้ว ถ้าลืมอัดนี่คือต้องลงไปเดินมาใหม่เลยนะ
โห จริงเหรอ
ลงจากบ้านมาใหม่เลยนะ ขอบคุณครับมีคนถือกล้องให้สักทีนะครับจากที่เมื่อกี้ถือเองเมื่อกี้บอกว่ามีพวกคอมเมนต์บอกกันเข้ามา
เขาด่า
ไม่ได้ด่า
อ๋อ
บอกกันเข้ามาเยอะๆว่าอยากให้คุณแพรวามาออกคลิปด้วย รู้สึกยังไงที่โดนบังคับให้มาออก ฮะ หิวบอกสิวันนี้จะไปกินอะไรกัน
วันนี้เราจะไปกิน อาหารเกาหลี
ใช่ใช่เป็นอาหารเกาหลี two shot ได้ไหม สุดแขน เรียกว่าเป็นอาหารเกาหลีแบบโอมากาเสะนะครับซึ่งปกติเนี่ยต้องบอกว่าโอมากาเสะเนี่ยเคยได้กินแต่เป็นพวกอะไร
อาหารญี่ปุ่นเป็นพวกซูช
อาหารญี่ปุ่นเนี่ยป่ะ แล้วก็จะมีโอมากาเสะที่เป็นแบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินกันปกติคุณแพรวาเนี่ยชอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะกินอาหารเกาหลีเนี่ย
ิ กินหรือกิน
กินทาน
ชอบทานอาหารเกาหลีค่ะ
ชอบไปเกาหลีด้วย
ชอบเกาหลีชอบคนเกาหลี
ร้องเพลง
ร้องเพลงไทย
ไม่ใช่บอกให้ร้องเพลงเกาหลีไงเพลงหนึ่ง
ไม่มีชื่อเพลงนึง
ไม่ใช่ร้องมาเพลงหนึ่ง
เอ้ย
ร้องมาเพลงหนึ่ง
ร้องมาเพลงหนึ่ง sorry sorry sorry
พอ
โดนบล็อกแน่
ไม่ถึงมึงร้องไปอ่ะทำนองมันก็ไม่ได้
โอ้ยว่าเราเปลี่ยนทำนอง sorry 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 sorry
โอเค นี่เดี๋ยวเดินทางไปนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ two shot two shot two shot
อ๋อมันสุดมันไม่แขนนะมันสุดแขนแล้วอะ
เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านเลยนะครับว่าจะพาไปกินที่ร้านอะไรเอาตัดสิตัดเองสิ
ลุง
แล้วตอนนี้นะฮะคันจมูกแล้วตอนนี้นะฮะยังคันจมูกอยู่ ตอนนี้นะครับพวกเรามาถึงแล้วนะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนข้างนอกบ้างนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบเข้าไปร้านกันนะครับตอนนี้ จะเดินไปไหนอะ
เข้าไปร้านไง
ตอนนี้เราอยู่นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับส่วนร้านอาหารคืออะไรเนี่ยเชิญครับ ครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ร้านซูกิชิพรามนะครับณตอนนี้นะครับเขามีเป็นคอร์สโอมากาเสะแล้วนะครับโอมากาเสะอาหารเกาหลี
อ๋อ เหรอ
เคยกินยัง
ไม่
เคยกินยัง
ไม่เคย
ไม่เคยสิเพราะว่าที่เนี่ยมันคือที่แรกของประเทศไทยเลย
ครับ
นะฮะและเพิ่งเปิดด้วย
ครับ
แล้ววันนี้พอดีว่าเขาเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าชวนเชิญให้มาทานชวนมาชิมให้มาทานนะครับมีหรือที่จะพลาดนะครับ
เขาชวนมาชิม
ไม่มีพลาดแน่นอนเรื่องแบบนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกัน
อยากกิน
ฮะ
ไป
ครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ร้านแล้วนะครับ อยู่ภายในร้านแล้วส่วน ไม่เรียกไม่รอเลย ไปโอเคสวัสดีครับทางเชฟนะครับบรรยากาศเป็นไงตอนนี้เหมือนอยู่ที่
กังนำ
เกาหลีไหมก็เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะคล้ายๆเลยได้ยินว่าเชฟที่เนี่ยมีเชฟท่านหนึ่งนะฮะเป็นเชฟจากเกาหลีนะครับอีกท่านหนึ่งเป็นเชฟจากเชฟกระทะเหล็กนะครับผม
ซึ่ง
ระหว่างนี้ทานก่อนนะฮะอันนี้ โมจิ
ถ้าหนูกินจริง จะห้ามหนูปะ
กินได้ ไม่ห้าม กล้องเห็นหมดแล้ว
어서 오세요. Welcome to Korean Omakase นะครับ
ครับ
วัตถุดิบของวันนี้ที่เราจะนำมา cooking ให้ทุกท่านทานนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับขอบคุณครับทั้งหมด15คอร์สนะครับ15คอร์สก็จะมีตามนี้เลยให้ดู
ตัว welcome drink ของเรานะครับ เป็นเหล้าข้าวของเกาหลีนะครับ
ครับ
ตรงนี้มีแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับแล้ว
กินแล้วเมาเลย
<laughs> ไม่เมาครับ เรียกน้ำย่อยได้ดีครับ
อร่อยไหม
เต้านม สนุกมากอ่ะสนุกมากดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยครับแต่ว่า น่าจะไม่ต้องดื่มแล้วเพราะว่าหิวเต็มที่แล้วใช่ป่ะ
ภาษาเกาหลีเรียกว่าเกาหลีนะครับ คือปลากระเบน
ขี้ปลากระเบนย่าง เครื่องเคียงอาหารเกาหลีชอบอยู่แล้วครับ
ชอบหนูไหม ชอบหนูไหม
เฮ้ย อันนี้ไม่เล่น
ทำไมไม่ตอบ
เกาหลีนะครับ ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
ขอบคุณคร
ปลากระเบนย่างัเสิร์ฟพร้อมกับ
บ
chili bean cream นะครับ
ขอบคุณครับนี่เป็นซอสอะไรนะครับ
เป็นซอส chili bean cream ก็จะ base จากตัวโกจูจังนะครับ
อ๋อโคจูจังครับผม
ครับ
ไม่เคยกินปลากระเบนเลยอ่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็น snack อะเป็นขนม
อุ้ย อร่อย
อร่อย อันนี้คือหน้าที่ของผมเป็นที่เป็นปกติครับเวลาไปกิน อาหารที่เป็นคอร์สนะครับอันนี้กินครึ่งคนผมกินหนึ่งคนครึ่งทุกครั้ง คุณแพรวานะฮะเขาไม่ทานเนื้อนะครับเขาก็มีการแจ้งทางร้านไว้ก่อนว่าเราไม่ทานเนื้อนะหรืออะไรก็แล้วแต่แจ้งเอาไว้ก่อน
Organic pork โคชูพันนะครับ ตรงนี้ภาษาไทยคือเจ้าหญิงนพเก้านะครับ เหยาะซอสลงตรงนี้ แล้วก็ wrap one bite ไปเลยนะครับ จะได้รสชาติทุกอย่าง all together นะครับ
วันไบ หนึ่งคำล้วนๆ
พอดีเลย
ครึ่งคำละครึ่งคำ ทุกอย่างมิสเข้ากันได้ดี
ต่อไปนะครับ Kiss of Busan นะครับ ตรงนี้เสิร์ฟหอยนางรมสดนะครับ มาจากเมืองปูซานนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับอูนิ แล้วก็คาเวียร์
ทานได้ไหมเนี่ยหอยไม่ได้แจ้งมาด้วย
จานนี้ทำให้คนเปลี่ยนใจมาหลายคนแล้วครับ
อ้าว
เดินจีแล้วก็นี่จ้ะ
ต้องมากินของนะ ยอมแพ้ครับ
ดีใจไหมที่หนูมาด้วยคุณเลยได้กินทุกอย่างแบบ double ตอบ
มันต้องโมโหว่ะ โอ้ หอม ผมกินไป8แล้วตอนนี้
อร่อยติดปาก
นะ
รสชาติติดปาก
ผ่านไป4แล้วนะฮะแต่ว่าผมกินไป8แล้วนะฮะวันนี้ผมกินทั้งหมด30คอร์สไอ้นี่กิน5คอร์ส
หอมมากหอมมาก
ปลาน่ะเหรอ
หอม
เฮ้ย texture ดีอ่ะกรอบๆอ่ะ อะไรอ่ะปลาเหรอ
มันเบียดขึ้นจมูกเลย อร่อยมากอร่อยมาก ที่ไหน
วาซาบิขึ้นจมูกจริงๆด้วย หอมอร่อย
จากขอนี้จะเริ่ม มีการปิ้งย่างมากขึ้นนะครับ
เริ่มเข้า main course
15 คอร์สถือว่าแบบเยอะมาก
ถ้าเป็นผู้ชายก็คงได้อยู่แหละเป็นมื้อหนึ่ง
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ ต้องถามว่าตากล้องหิวหรือเปล่าดีกว่า
ใช่
ไม่
ไม่ต้องมาถาม
เวียนนะครับ
ฮะ อิ่มแล้วเหรอ
ยังหรอก
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ
ลงเลยครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
กุ้งก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะมี เรียกว่าคานิมิโตะอีกซอสมันปูโอ้โหเป่าฮื้อด้วยใช่ไหมฮะเป่าฮื้อ
ใช่ครับเขาคือของนิวซีแลนด์นะครับ
ไม่ได้หือเกินนะเนี้ยหือจริง และตอนนี้นะครับ เป็นจานที่12ของผมขอร้องมีสักอันหนึ่งที่แบบกินได้ เต็มคำคนเดียวไหม
เอาไอ้วันใบอันนั้นไง
มีไหม อ๋อมีอันเดียวเองโห
เจ้าหญิงนพเก้าอ่ะ
อันจิ๋วๆนะ
อยู่ตรงไหนใหญ่จะตาย
ยูซูช็อตครับ ล้างปาก
เชียงมาสไตล์เป็น ฟานิต้าน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับ
อ่ะขอโทษ เอาใหม่
กินไม่รอเลย
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ชนแบบคนเกาหลีหนูเด็กกว่าหนูต้องจับไม่หนูต้องจับอย่างนี้หนูต้องงี้ไม่คุณไม่ต้องจับคุณโตกว่าหนูไงไม่ต้องไปจับเลยชน งี้เสร็จแล้วหนูต้องงี้ คนเด็กกว่าต้องห้ามกินให้ผู้ใหญ่เห็น
รู้
ดู อ๋ออร่อย เร็ว
ขอบคุณครับ
อ๋อต้องสลับกัน
ถ้าใช่อ่ะ
<laughs>
ทำนี้กัน
เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอเขา
มันไม่เอาข้าวแหลมๆเข้ามา นะครับถึงครึ่งทางแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยครับ
หมายถึงว่า
อิ่มเหรอ ทำไมถามไม่ตรงคำถามเลยใครจะไปตอบได้
อ้าว
ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างมันกว้างมากรู้แต่อ๋อสบายดี
งั้นถามใหม่
อ่ะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เรียบร้อยครึ่งทางแล้ว เมื่อยไหมฮะเมื่อยไหมฮะ ไม่เมื่อย
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นห่วงเขา
โสดไหมโสดไหม
ถามเขาสิ
โสดไหมโสดไหม อ๋อไม่โสด
ไม่
อดขายเลย
อ๋อจะขายแต่กล้องเหรอ
อืม
ไม่รู้ไม่สนก็ขาย
<laughs> ยา
นี่ครับแต่กล้อง อ่ะโอ้ยแบตเตอรี่หมดเลยอ่ะดูดิ หล่อรุนแรงอ่ะดูดิแบตเตอรี่เอ็กซอร์เลยอ่ะโหหล่อรุนแรงจริง
จบแล้วจบแล้ว
อันนี้คือแกะแล้วครับ แกะของนายมันเริ่มเทิมเลย
ฮะของหนูคนเดียวเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
หลังจากคำนี้คืออิ่มเลย อันนี้คือแกะอันนี้คือ
แก
เกาะ ไม่สนุกเลย
อ๋ออย่างนี้ในเมนูก็จะเขียนไม่เหมือนกันนะดิ อ๋ออ๋อมีอ๋อ
F1 โอป้า เขาอไง
ใช่เห็นแล้วใจเย็นๆไม่บอกว่าอ๋อ
มาอ๋ออ๋ออะไรรู้จักอ่านภาษาอังกฤษออกไหมน้องเรียนที่ไหนมา
บอก ว่าอ๋อไม่ใช่อ๋อเนี่ย O R อ๋อ
อ๋อคุณกิน F1 โอป้า
ใช่มาแล้วของเรา
F1 คือมันเป็นชื่อเนื้อเหรอ
ชื่อรถไง F1 นะ
ที่ผมตามนะครับ
กินได้ไหมเห็ด
ได้ อร่อยไหม เหลาสิเหลาสิ
เข้มข้นอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ รสชาติพุ่งออกมาเลยอ่ะ ชุ่มฉ่ำมากเห็ดได้ชุ่มฉ่ำ พุ่ง ปวดคอ
โอ้ปวดคอละครับ
ปวดคอเลย ไอเนื้อนี่ทานยังไงครับเนี่ย
อย่า
ครับวันไบเลยนะครับ
วันไบต์ ดึงมันทั้งก้อนเพื่อนยกได้ยกแล้วหนัก
<laughs>
วันไบต์ เนื้อก้อนนี้
ไม่เขาให้ห่อใบนั้นหรือเปล่า
ไม่ห่อแล้วอันนี้ใบตอง
เอาเหรอ
นี่เป็นใบไผ่นะครับ
ใบไผ่วายบอกใบตองวายไม่ได้มาด้วยกันค่ะ <laughs> ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรนะ F1 นะกินแล้วแบบแป้วแป้ว
เรียกว่าหอมไม่ละลายจนเกินไปมี texture ให้เคี้ยว
ครับ
พาขโมยจริงเหรอแบ่งหน่อย อร่อยจริง
อ่ะพุ่งพุ่งพุ่ง
เนี่ยปวดคอจริงๆตอนเนี้ย ยอด สุดยอด
แต่ต้องชอบคำนี้แน่เลยมีทั้งเนื้อมีทั้งอูนิ
ยอดผมชอบเนื้อผมชอบวาซาบิผมชอบอูนิ
ทั้งวาซาบิ
ต้องการอะไรครับ
ผมชอบ
ผมชอบคุณผมชอบคุณขอบคุณครับ
รีบกิน
เนื้อดีมากเลยอ่ะอูนิก็หอม คือเมื่อกี้นึกว่ามันแบบจะมีคำก่อนๆที่แบบอร่อยแล้วนึกว่าแบบอร่อยสุดแล้ว ดันมีอะไรที่มันอร่อยมากขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้จัดจานสวยมาก
หอมมากเลยกรอบนอกนุ่มในอย่างที่เชฟบอก
ข้าวจะอิ่มแล้ว
อร่อย ข้าวดีไหม
อร่อยระวังร้อนนะเมื่อกี้หนูร้อนแล้ว
อร่อยอ่ะกลมกล่อมอ่ะอันเนี้ย
อืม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 
ใช่ไหม ดูเข้ากันได้ดีนะ จริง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  อร่อย
อันนี้ก็กินได้เหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ แค่โชว์เฉยๆ
หอมหอม
หอมอ่ะ อืม
เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นไรหน้าเป็นไร
น้ำขิงมันแบบ
ทำไมอ่ะ
ไฟอ่ะ
เผ็ดใช่ไหม
มันไฟอ่ะ ตามด้วยลูกพับตามด้วยลูกพับตับแห้งตามด้วยลูกพับตับแห้งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ้อม อะไร
แต่ว่าน้ำเผ็ดจริงๆนะน้ำขิง
เผ็ดเผ็ด ยักษ์ซิก
ยากจริง
เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เชฟคนเกาหลีเขาจะมาสักทีครับ
ยักษ์ชิก
อาทิตย์หน้าครับ
อ๋อครับผม
อ๋อเขาไม่ได้มาวันนี้
อ๋อ วันนี้ยังไม่เข้า
นึกว่าเขาไปไหนเข้าห้องน้ำบอก
ใช่
ไปนานเหมือนกันนะชั่วโมงหนึ่งอะ
นึกได้ไงก็เลยถาม
เหมือนอะไร
อะไร
ตัวตัด
ทานตัวข้าวพร้อมกับถั่วหรือแครนเบอรี่ครับได้หลายรสชาตินะครับ
เหมือนข้าวเหนียวข้าวต้มมัด
คนนะคะ
ขอบคุณนะครับเชฟขอบคุณครับอร่อยมากเลย
คำซามิตา
เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ15คอร์สของผมประมาณ22คุณแพรวาเอาไป8ก็อิ่มและก็อร่อยมากจะให้โหวตที่ชอบมา3อย่างแล้วกัน
ได้ Best of Blue Fin
ขอดูสิ อันนี้ก็อร่อยนะ
แล้วหนูก็ชอบ392แล้วอันสุดท้ายหนูชอบข้าวไม่เกี้ยข้าว
ข้าวยำเมื่อกี้ข้าวยำสี่ไข่ของผมนะถ้าเกิดว่าแบบที่แบบกินแล้วแบบโอ้โหแบบปึ้งขึ้นมาจำได้เลยอ่ะก็จะมี2อย่างเลยก็คือ1คือ
ยำเอาไม่ได้บวช 3อันเหรอ
lobster กี่อันก็ได้แต่ว่าอันนี้คือที่แบบ
อ๋อโอเคโอเค lobster
พีคสุดเลยก็คือเป็น lobster นะฮะที่ top ด้วยคานิมิโซะครับก็คือเป็นเรียกว่าซอสมันปูนะครับผมอันนี้รสชาติแบบ พุ่งสุดๆอีกอันนึงก็คือเนื้อนะฮะเนื้อ A5 นะฮะ top ใช่เนื้อ A5 ครับ
Sunrise เหรอ Middle
top ด้วย อุนินะครับผมแล้วก็วาซาบินะครับถ้าเกิดว่าคนอยากได้ทานรสชาติแบบที่พวกผมทานเมื่อกี้นะครับที่นี่ซูกิชิพรามนะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับชั้น6โซน atrium นะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจเชิญได้นะครับโดยโอมากาเสะเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าทุกวันศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะครับผมวันละ2รอบนะครับรอบเที่ยงแล้วก็6 โมงเย็นถ้าเกิดใครสนใจโทรมาจองก่อนได้เพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบ walk in ไม่ได้
แน่นไปแล้ว
น่าจะ walk in ยังไม่ได้นะตอนนี้รู้ไหมที่พามาเนี่ยราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ อิ่มจังตังอยู่ครบ
คือมากินแล้วก็จบกลับบ้าน ไปส่งด้วย
คุณเลี้ยงไง มารับมาส่ง
นะฮะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงอื่น โอเคไหมเดี๋ยวจะบอกราคาก่อนแล้วกันคือตรงนี้นะฮะที่เรามาทานกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,999 บาทแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่
แต่
1,999 บาทจนถึงวันที่31 ธันวาคมนี้ก็คือสิ้นปีนี้นะครับที่สำคัญ มีจำนวนจำกัด แค่150ท่านเท่านั้น นะฮะ มีอะไรพูดไหม
รีบโทรมาจองกันนะครับ อร่อยมากจริงๆอ้าวคุณบอกมีอะไรอยากพูดไหมอ๋อถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
พูดซ้ำทำไม
Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาเราลงคลิปใหม่ไม่ใช่เวลาพี่หน่องลงคลิปใหม่ก็จะได้ดูกันทันทีเลยหรือเปล่า
พูดไปเรื่อยเปื่อย
หรือเปล่า
พูดไปเรื่อยเปื่อย
อ้าวพูดจบคลิปให้ไงไม่ดีเหรอ
เขายังไม่จบคลิปเลย
อ๋อยังไม่จบคลิปเหรอ
เอาฝากช่องของตัวเองไหม
อ๋อฝากช่องด้วยค่ะช่องนี้ชาพัดซีเดี๋ยวขึ้นให้ตรง นี่ โอเคค่ะ
นะฮะก็ถ้าเกิดว่า
คลิปหน้าอยากให้ไปไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ มีอะไรปะ
แล้วก็
ฝากกดไลค์ Facebook Tana and Everyhis ด้วยค่ะ
แล้วก็
หมดแล้ว
ตามนั้นแหละครับส่วนช่องเชิงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่ช่องนี้อย่างเดียว Tana and Everyhis นะครับฝากกดไลค์
เฮ้ เฮ้
โอเคขึ้นให้โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็สวัสดีจ้ะทุกคน
ให้ไฟ
ไป